สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้วันที่26วันพุธเนาะคะ ก็ก่อนอื่นก็ทักทายกันเนาะจ้ะเพื่อนเนาะวันพุธวันนี้ลมแรงก่อนเมฆลอยไปลอยมาฝนบ่ตกเลยจ้ะอยากให้ฝนตกอยู่แต่ลมแรงมากๆเลย โอ้โหกระถางดอกไม้ข้างนอกกระถางผักลมแล้วจ้ะแต่ว่าก็เก็บเอาแล้วตั้งไว้ แล้วก้อนหินอะไรทับๆไว้เนาะค่ะ ลมแรงมากๆเลยจ้ะเพื่อนได้ยินบ่ค่ะ เปิดหน้าต่างไว้เนาะค่ะ ลมอันนี้ตัวเนี้ย ดงแดงดงแดงเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ได้ยินหลายเท่าใดเนาะ ก่อนอื่นก็ วันนี้ก็มากินแหนมเนาะจ้ะแหนมก้อนนะจ๊ะปกติก็แหนมเนียงแหละค่ะแต่ว่าเราทำบ่แท่งยาวคือเขาเนาะค่ะทำแบบเป็นแท่งเป็นก้อนกลมๆเนาะทอดมาว่าเนี่ยเนาะ ซื้อมาจากที่ทำงานเอาเนื้อสันหลังอะจ้ะลึก ช่วยนะ Rücken เนาะภาษาเยอรมันเนาะแต่ Rücken ก็คือหลังอะจ้ะ ส่วนหลังเขาเนาะเนื้อปนมันนิดๆเอามาซับเองจ้ะซื้อมาหน่อยเดียวเองจ้ะแล้วก็มาทอดมาวานนี่ก็เลยวันนี้ตอนทำตอนอะไรบ่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะเพราะว่าทำงานเหนื่อยมากก็ ระเหยระไหเนาะไม่สะดวกเลยจ้ะก็เลยทำ ทอดเสร็จก็เลยมากินวันนี้เนาะจ้ะมาวานนี้ทำ เลิกงานมาก็ทำแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะตอนทำเนาะแต่ทำไม่ยากเนาะค่ะเพื่อนเนาะแหนมเนืองเนาะค่ะ ตัดแป้งเอาค่ะก็เลยปั้นเป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกชิ้นอะ แล้วก็มีขิงเนาะจ้ะขิงสดแล้วก็แตงกวานิดนึงแล้วก็ซุกินี่แล้วก็บวบแล้วจ้ะบวบฝรั่งเนาะค่ะ คนอยู่เยอรมันจะรู้ยุโรปจะรู้เนาะค่ะโอเคแล้วก็มีข้าวสวยด้วยค่ะเด้อนี่ นี่จ้ะมาแซ่บๆด้วยกันจ้ะเพื่อนๆแต่แข้งเยอะเดี๋ยวเขาจะอ่านลวงแล้วพักแต่โต๊ะสะอาดแล้วเด้อ <laughs> แตงมีหน่อยนึงค่ะแซ่บๆอันนี้มี ขิงอยู่เนาะค่ะ ที่ว่าหัวตัดออกมาจากนี่ก็เลยเอามาล้างแล้วก็เอามากินด้วยจ้ะแซ่บๆชอบกินเนาะขิงเนี่ยใบเขาเนี่ยกินกับส้มตำแซ่บแต่ว่ามีเหมือนกันไม่ได้ตัดมาแต่ไม่เป็นไรเนาะค่ะ อันต้นคล้ายๆที่เราถ่ายให้ดูอะที่ว่าเขาไปทำ ทำ อะไรเขาเรียกอะไร ทำพะโล้จ้ะโป๊ยกั๊กกันเนาะจ้ะเป็นแท่งยาวๆนั่นนะที่ทุบๆใส่พะโล้ต้นเขาน่ะจ้ะ มาจ้ะลงไม้ลงมือกินเด้อจ้ะอุ้ยเดี๋ยวให้โชว์จักหน่อยมาเด้อยั่วๆจ้ะ แหนมเนืองยั่วๆจ้ะบ่มีเครื่องครบแต่ก็ว่าแซ่บ perfect สุดยอด มาเด้อจ้า เข้ามาชมเยอะๆให้กำลังใจเยอะๆเด้อจ้ะยอดวิว มาค่ะเพื่อน กินด้วยกันจ้ะ กินแบบนี้เลยจ้ะ พริกไทยก็ใส่เป็นตั้ง2ช้อนโต๊ะ กระเทียมก็ใส่หัวนึงจ้ะ แล้วก็ แหนมเนืองผงแหนมเนืองเนาะค่ะแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ แหนมเนืองเนาะค่ะทำมาวานนี่เนาะ เห็นบ่ เขียนว่าแหนมเนืองเนาะค่ะเนี่ย มาจ้ากินกันต่อ น้ำผลไม้ก็ซื้อมาจากที่ทำงานเนาะ ไม่ค่อยได้ยิน มาค่ะน้ำผลไม้รวม น้ำสับปะรด ส้ม ลูกเสาวรสเนาะแอปเปิลเนาะจ้ะ แซ่บมาเด้อค่ะ มาจ้ะน้องเยาพี่วิไลน้องหอมน้องไก่สวิตน้องน้ำผึ้งสวิตน้องน้ำผึ้งเยอรมันเนาะจ้ะน้องหวีทุกคนเด้อจ้าน้องฝนสวีเดนน้องขวัญเนาะ มาให้ยายตาจ้า น้องเพชรด้วย เรียกทุกคนเด้อจ้ะมา มาเด้อจ้ะ FC เก่าใหม่เนาะจ้ะมาเด้อแซ่บๆด้วยกันจ้ะ ยินดีต้อนรับมากเลยค่ะเขามาพิมพ์เขามา ชมมารับชมได้จ้ะชอบก็กดไลค์เนาะชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรจ้ะ ตื่นจากนอน ล้างหน้าล้างตาใส่เสื้อผ้า เอาแหนมเนืองมาอุ่นแล้วก็หั่นผักใส่จานแล้วก็ มาทำคลิปจ้ะเดี๋ยวกินเสร็จก็จะไปซักผ้าแล้วจ้ะ มันบ่มีแดดแต่ลมอาจจะแห้งลมก็ได้เนาะเหมือนคุยกับน้องเยาเนาะจ้ะ ขิงจ้ะ กินไล่โคโรนา ต่อจ้ะ แม้เผ็ดอีหลีขิงก็เผ็ดแล้วพริกไทยก็เผ็ดแล้วจ้ะ เราทำอะไรเราบ่คิดนะจ๊ะ แต่ว่าก็ดีเนาะจ้ะ แต่อย่างเสียอย่างจ้ะ เสียอย่างก็คือใส่เยอะเกินไปดีก็คือแบบพริกไทยกระเทียมเยอะจ้ะแล้วก็ขิงอีกเผ็ดเข้ากันร้อนแรงสุดๆจ้ะ กินลงไปนี่ร้อนคอวับๆเมื่อวานนี่ชิม 3 4 5 ชิ้นแล้วจ้ะ นอนอู้ยร้อน กระซับกระส่ายโอ้ยกินน้ำก็กินบ่ได้กลางคืนเขาบ่ให้กินน้ำเยอะเนาะจ้ะเพราะว่าร่างกายเราต้องพักผ่อนเนาะ ทีหลังตอนเย็นๆจะกินเฉพาะเวลาเลิกงานมาทำกับข้าวกินทำคลิปกินเสร็จแล้วก็พอหยุดจ้ะ ถ้ากินตอนค่ำหรือว่าเงี้ย เพราะว่า ร่างกายเราต้องพักผ่อนหลับเนาะจ้ะบางทีลุกขึ้นมา เข้าห้องน้ำบ้างดื่มน้ำบ้างเนาะจ้ะ กลางวันดื่มได้เยอะๆอยู่น้ำอ่ะแต่ว่ากลางคืนร่างกายเราพักผ่อนเนาะจ้ะดื่มได้อยู่แต่อย่าเยอะ ข้าวก็แข็ง เอาพริกอุ่นก็นิ่มหน่อยนึง หุงแบบใส่น้ำน้อยนะก็เอา มันใส่น้ำเยอะก็แชะให้น้ำน้อยก็แข็ง มีอะไรให้ดู เมื่อวานนี่จ้ะไปเก็บ ลูกแพรนะจ๊ะนี่จ้ะ ก็ยังไม่สุกดีจ้ะรอเดี๋ยวรอสักหน่อยนึงให้ก็สุกเนาะเราไปเก็บเอามาไว้นะจ๊ะ วานได้9 ลูกจ้ะ ถ้ากินเหิมได้อยู่จ้ะกินพริกเกลือเนี่ยกำลังอร่อยจ้ะ เนาะเดี๋ยวกัดให้ชมดูจ้ะ มันจะกรอบกินพริกเกลือแซ่บมากเลยจ้ะ ลูกแพร กำลังเหิมพอดีเลยกินถ้าใครชอบกินพริกเกลือนะกำลังแซ่บ กินให้ดูโชว์เฉยๆเลยจ้ะ หวานออกนิดๆพันธุ์นี้จะอร่อยมากเลย เนื้อเขาซักๆรุ่น แซ่บมาก ขออภัยใช้ทั้งมือทั้งช้อนเนาะ นี่แหละสไตล์เรา ขออภัยจ้ะ พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อ ปวดหัวเข่าอีกแล้ว นอนยังไม่นอนก็ตื่นแล้วล่ะจ้ะแต่ยังไม่ลุกจากที่นอนนะจ้ะ นวด ใช้ยานวด เคล็ด นอนละ กินบ่เคยจบ บ่หมดคลิปจักทีจ้ะจบก่อนนะคันจะกิน นานๆไปยาวไปเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมเยอะๆเด้อจ้ะยังไงก็ขอบคุณ FC ใหม่เก่าเพื่อนๆเก่าที่อยู่ต่างแดนอยู่เมืองไทยทุกๆประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันศุกร์เนาะจ้ะยังไงก็ รักษาสุขภาพด้วยเด้อจากคนโคโรนาโควิดกันเนาะจ้ะยังไงขอให้ทุกคนปลอดภัยมีความสุขนะ ในการได้ใช้ชีวิตทุกๆวันเนาะจ้ะขอขอบคุณด้วยจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย